ตำแต่กล้วยอย่างเดียวเลยบอตรงนี้
อยากจะฉีกตอนไม่มีเพราะว่าไม่เคยตำปลาร้าดิบ
อ๋อคือจะเป็นปลาร้าต้มอย่างเดียว
เดี๋ยวขึ้นไปตำกล้วย
ถ้าคนไหนไม่เคยกินผมจะให้ชิมเอา ผมจะถามลูกค้าว่าแต่เผ็ดหรือไม่เผ็ด
อ๋อ อ๋อ คือตำกล้วยเนี่ยเราต้องมีเขียงเนาะเป็นเขียงต้องไว้หั่นของลง
ผมเริ่มตำมากับปี 39เป็นแตงเป็นถั่วเป็นมะละกอก็ไม่เคยตำ
อ๋อ อืม อันนี้ครกเท่าไหร่ครับนี่
ครกละ40ครับ
ลบละ40 บาทเนาะ
ผมตำมาตั้งแต่สมัยครกละ10
เป็น
บาท
มาดูตำครกนั้นเป็นครก
ครกหินครับ
ครกหินเนาะเป็นแบบ หนาๆเลยเนาะ
ครับ
แล้วทายพี่ๆจะเอล่าจะตำ <laughs> มันยังแสบนัวแล้วนี่นะ
โอ้ใส่น้ำตาล
น้ำตาลผมต้องใช้น้ำตาลทราย
เป็นน้ำตาลใจออกแดงๆเนาะ
ครับมันจะไม่แฉะเวลาผมตำ
โอ้ยแต่มะขามน้ำ
มะขามกระใส่ครับมะนาวมะเขือมะขาม
เออ
มันยังมา
เรื่องมักย่อมมักย่อมน้ำบ่
โทษนะครับ ถ้ามีมะม่วงก็ใส่มะม่วงนะครับโทษนะครับผมตำแห้งมันจะกระเด็น
อ้าวแบบเป็นอย่างเอาไปจัดไป โอ้นี่ต้องแรงๆเลยครับเพราะว่าทุกอย่าง เป็นผักทั้งหมดเลย ผักผลไม้นะตำผักผลไม้กัน ใครมามุกดาหารมาเดินตลาดอินโดจีนนะอย่าลืมนะมาหาคุณลุงได้อยู่ตรงข้างๆ
ผมตามมานานแล้วถามยายก็ได้
ตู้ ATM เออตามมาโดนแล้วเนาะ
21 ปีนี่แหละตั้งแต่ปี 39
อื ม
ถ้าเป็นแตงเป็นถั่วเป็นมะละกอไม่เคยตำ
เออ
ขาดอะไรขาดได้ขาดกล้วยก็ไม่ออกขายเลย
อ๋อ
มีแต่ตำกล้วยอย่างเดียวผมก็ออกขาย
โอเคนี่ตำกล้วยนะอย่างเดียวเลยเนาะโอ้ตำมะม่วงตำอยู่บ่
ครับ มะม่วงก็ตำมะขามก็ตำถ้าขาดกล้วยก็ไม่ออกขาย
อ๋อแล้วไอ้ตำมะละกอบ่ตำ
ไม่เคย
โอ้โห
เป็นแตงเป็นถั่ว
ตำมาหลายปีนะสุดยอดส้มตำ กล้วยนะอินโดจีนนะครับอยู่
อาชีพตำ เขาจะลงเฟซให้ผมอาชีพตำ
อ๋ออาชีพตำนะคนไหนตามคุณลุงได้คือ
อาชีพตำมุกดาหาร
อาชีพตำมุกดาหารนะคนไหนอยากตาม Facebook ของเฮียนะ
จะตำกล้วยมันจะตำตามใจลูกค้าไม่ได้
อ๋อคือต้องสูตรของเราเลย
ครับ
พริกกี่เม็ดอะไรเห็นนั่นคือสูตรของเราเลย
ไม่ครับผมจะถามลูกค้าว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ด
อืม
จะมาเร่งผมไม่ได้
อ๋อ
เปรี้ยวนัวหวานคงที่ แล้วตำกล้วยมันมานาน
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็ตำกล้วยคือกัน
อยากจะฉีกตอนก็ไม่มีเพราะว่าผมไม่เคยตำปลาร้า
อืม วันนี้โชคดีฮะเราโชคดีมา มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอยากเห็นตำกล้วยมานะครับนี่ตำกล้วยอย่างเดียวไม่ได้ตำไม่ได้ตำส้มตำด้วยนี่มาดูเอาดูปลาร้านี่ปลาร้าต้มเองบอนี่
ปลาร้าต้มปลาร้าสุกครับ
มันมีปูน้อยด้วยเป็น
ปูเอาใส่ปูด้วยครับ
ปูอ๋อเป็น
ปูสดๆนี่แหละผมตำ
อ๋อ
ต้มปลาร้าเดือดๆผมก็เอานี่
เวลากินมันจะก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บเนาะ คือความหอมของปูเนาะ
ชิมไหมผมไม่ชิมเนี่ย
มันเป็นอย่างครับอันนี้ไอ้ที่เป็นเม็ดดำๆคือเม็ดมะขามเนาะอ๋อพอเป็นเม็ดมะขามแตง
เม็ดมะขามครับ เม็ดมะขามเปียก
อุ้ย น่าแซ่บจริงๆ
ให้แบบไปจ้า
อืม
ชิมไหมพี่ ผมหมดซิมหมดไหนชิมเอาครับแต่ว่าเคยกินนะผม
อืม
โบซิมแต่หนูเสือแซ่บอยู่
แล้ว
อืม
เคยได้ยิน
นี่นะมีพริกแห้งมีหอม อาศัยเป็นฟอง
ไอหอมพริกแห้งเนี่ยตำมะม่วงฮะ
อ๋อนั่นเป็นใส่ไอ้นั่นเป็นตำมะม่วงเนาะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อผมจะฟุกมากนะมาเจอร้านตำ กล้วยอย่างเดียวนะผมไม่เคยเจอนะในครั้งแรกเลย
กล้วยก็เป็นกล้วยตานีไม่ใช่กล้วยน้ำว้า
อืม อ๋อเป็นกล้วยตานีผมเห็นบางเจ้าให้กล้วยลูกน้อยๆมันบักแซ่บหรอกเนาะมันต้องแบบขนาดนี้พอดีบ่
ไม่ฮะถึงจะน้อยก็ขอให้เป็นกล้วยตานีคือโอเค
อ๋อต้องเป็นกล้วยตานี โอ้ดูสี โอ้โหแบบ
ใคร เขา
สีสัน
แม่อยู่แม่ซื้อ
เพราะว่าผมจะหั่นตะไคร้ให้โรยหน้า
อ๋อมีตะไคร้นำโอ้ครับมีใส่ตะไคร้ด้วย
ตะไคร้โรยหน้าตำกล้วยตำมะขามตำกระท้อนนี่ต้องใช้ตะไคร้โรยหน้า
อืม
ยายได้อะไร
มันจะทำให้ท้องเราไม่เสียไง
อืม
ตำกล้วยแซ่บเวอร์
ผักแก้วก็มีใบชะพูก็ ผักขะแยงเคยกินผักขะแยงไหม
ของมากเลยจ้ะ หนูเลยพกใส่กระเป๋าเลยค่ะกันแย่ง
อ๋อผักกระแยง
<laughs> รู้จักผักขะแยงไหม
รู้รู้ ผักกระแยงกับผักกระโดน <laughs> หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงนะอันเดียวกันไหมใช่ไหมอันนั้นใช่ไหมอ๋อ
40ครับ
40โอ้โห นี่เป็นตำมังสวิรัติเลยนะ
ใบชะพู
อ๋อมีแอมเป็นใบชะพูกับใบ
ครับ
อะไรนะ กระโดนเออไม่ใช่ผักกระแยงอ๋อ
ผักขะแยง ได้แล้วครับ
อ่าโอ้โหให้ไป4ช้อนแสดงว่าทานได้ถึง4คน <laughs> ขออนุญาตเบิ่งน้ำหน่อยนะครับโอ้โห สีสันสุดยอดนะลองชิมโชว์หน่อยหนึ่งได้ปะครับ อันนี้เฮียกับซอเข้ามาเที่ยวกันนะเขาก็จะแบบ ซิมนะครับ เป็นยังไงเอ่ย โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณซอด้วย
ตำกล้วยไม่ให้มันกรอบ
โอ้ สุดยอด
มันยากแต่ตำมันอยากจะไอ
<laughs>
มันทำยากแต่ ไม่อยากให้ลูกค้าไอนี่แหละ
อ๋อ
ไม่อยากให้ลูกค้าไม่ไอนี่แหละมันทำยาก
จ้ะ โอ้โห อันนี้เป็นขาประจำแล้วเหรอครับยืนข้างๆเนี่ย
<laughs>
กินทุกมื้อบ่
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่นานๆมากินทีนึง
เออ อันนี้มะขามสองหน่วย
มะขามแล้วก็ใส่มะขามเปียกอีกใส่มะนาวด้วย
อ๋อโอ้มีใส่มะขามเปียกอีก ผมว่าแซ่บนี่อยู่ตรงไอ้นี่น้ำเนาะแล้วก็เครื่องปรุง
บางคนว่า
เนาะ
น้ำปลาแดกเจ้าแซ่บ
อืม
ตำหยังกะแซ่บ
อ
ทุกืคนที่ในมุกดาหารต้องซื้อปลาร้าที่ตลาด
ม
เทศบาล2หมด
อ๋อตลาดเทศบาลอะไรนะ
ตลาดเทศบาล2
สองเนาะ คือมันเป็นตลาดใหญ่สุดเลยบ่
ครับตอนเช้า
ตอนเช้าอ๋อ
แต่ผมเอามาต้มให้มันสุกไม่ได้ปรุงอะไรเลย
อ๋อ
เพราะว่าเขาปรุงให้มาแล้ว
แต่ต้องเป็นเจ้าเดิมเนาะ มันเจ้าเดิมแล้วต้องต้มฮะสมัยนี้ปลาร้าบ้านเรามันต้องต้มฮะถ้างั้นท้องเสียนะก็ เนี่ยเป็นสูตร เบาหวานซะ
อ่ะส่งหายใจ บอกเอาว่าเจ้าก็บอกเขาที่แรกก็ตัดน้ำตาลแต่โพเลยเจ้าก็
เพิ่มเป็นเปรี้ยวเพิ่มนะ
เปลี่ยนเป็นเปรี้ยว
ก็คือถ้ามันหวานเกินไปก็ใส่เปรี้ยวเพิ่มก็ใส่
แต่ผมไม่เน้นหลักชูรส
มะขามมันเป็นมะขามเปียกหรือมะขามหามเนี่ย
มะขามสุกมะขามหา
อ๋อมะขามหามโอ้ยทำไมเนี่ย คือช่องของผมเนี่ยคนอยู่ต่างประเทศเบิ่งต้องใส่น้ำลายไหลติ๊ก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 ได้คนไหนดูตอนตี 2ตี 3ตอนนี้เลย อย่าหาอะไร บ่ได้
ช่องได้ครับช่องได้
<laughs> ช่องท่านชายดอนเน็ตครับ เฮ็ดตำเกี่ยวกับส้มตำ ตำบะคุงตำปูม่าตำหยังหลายอย่าง
ผมมาเป็น ผมเป็น
นี่แหละนี่สูตรเด็ดเลยนี่มันคือนี่แหละคือนี่แหละ
ถนัดคือกล้วย
ขนาดคือตำกล้วยเนาะโอ้ยนี่อุตส่าห์ผมอยากดูความแรงของคุณลุงตำโอ้โหสุดยอด
มันต้องใช้ความแรง
ใช่บางทีลูกค้าเยอะๆต้องใส่แว่นตานะไม่ใช่อะไรเดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่ตา <laughs> โอ้บรรยากาศสุดยอดนะ
ส่วนมากอะ ถ้าอากาศอย่างนี้ไม่มีโอกาสที่เขาเที่ยง
วันหนึ่ง300ครกถึงไหมถามจริงๆ
ทำยังไงก็ไม่ถึง100ครกแค่70-80ครกก็จะตายหาแล้วมัน
เหนื่อยเนาะ
ขาบวมครับแขนไม่มีปัญหา
อ๋อขาบวม70ครกก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดได้สักวันละ100ครกโอเคอะ
ไม่ถึงทำยังไงก็ไม่ถึงหมดแล้ว
ไม่ถึงหมดแรงก่อน
ได้แค่60ครกสูงสุด
คือตำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ส่วนมากคนก็จะกินตั้งแต่10 โมง
4 โมงเนาะอ๋อ
ของวันนี้เขาจะไม่กินแบบ
คือคุณลุงกันทำคนเดียวด้วยไงก็เลยเหนื่อยก็ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะผมอยู่
ขอไม่ฮะ ขอให้
นี่ประตูสู่อินโดจีนนะคนไหนมาถึงนี่นะมาหาคุณลุงได้มาซิมนะแล้วก็มานั่งชมวิวที่สวย
ผมไม่ได้จอดนานนี่
อ๋อไม่ได้จอดนานตรงนี้นานด้วยอ้าวงานเข้า
ถ้าตามเสร็จแล้วผมก็ผ่านเลย
อ๋อแล้วจะหาอยู่ไหนเจอก็ต้องเดินหาเอา
ลูกค้าต้องเรียกโทรถามว่าอยู่ไหน
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นในเฟซให้เนาะเดี๋ยวขึ้นเฟซให้
ถ้าช่วงระยะเที่ยงพอผมสมมติว่าผมอยู่เซเว่นตลาดราตรีก็ต้องถามด้วยว่าจะได้ครกที่เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าสั่งตำกล้วยจะมาเอาไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ผมไม่รัดคิวให้
มีต้องมีคิวด้วยนะอ๋อเพราะว่าช่วงเที่ยงๆเนี่ยคนจะกินเยอะ นะคนพื้นที่
รอได้ก็รอครกที่5ครกที่6รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ผ่าน
อ่า ก็ผ่านไปก่อนเนาะ โอ้โหนี่
แต่ตำกล้วยมันทำเวลาไม่ได้
โอ้โห
ตำกล้วยครกนึงนะครับเป็นส้มตำมันจะได้3ครกเวลาของมัน ตำไม่แหลกตำไม่ละเอียดมันก็ไม่
ซิมโซได้ป่ะเนาะคนงามเนี่ย อ้าว ซื้อไปให้เขาด้วย ตะไคร้จะเสร็จแล้ว
แล้วคน
โอ้โห สุดยอดครบ สูตร แล้วก็จะมีใบชะพูกับใบ ผักอีออมไม่ใช่ผักอีออม
<laughs>
<laughs> ผมก็จะเรียกว่าผักอะไรได้เลย
แต่กระแยง
ผักกระแยงผักกระแยง อ้าวเดี๋ยวคนไหนติดตามในเฟซของคุณลุงนะครับ จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาแล้วน่าจะลงทุกวันนะ พอดีน้อง
40ครับ
เขามาซื้อเขาบอกซื้อให้คนอื่นนะเขาเอาอายเนาะเอาโอเคเนาะคุณลุงเดี๋ยวผมถามนะนึงตรงนี้คนไทยกับคนลาวเนี่ยยังเดินทางไปมาหาสู่กันยังได้อยู่บ่ทางเรือเนี่ย
ได้ครับ
หมายถึงต้องมีพาสปอร์ตหรือต้องมี
มี
อ๋อมันตรงนี้ก็เป็นตมคือกันบ่
ต่อพาสปอร์ต เป็นตมครับต่อพาสปอร์ตนี่เลยก็ได้
อ๋อแล้ว
เรา จะไปทางรถก็บขส
บขสแล้วทางนี้มันเป็นเมืองอะไรสุวรรณเขต
สวรรณเขต
แล้วมันมีอะไรเที่ยวบ้างฮูบ่
ผมก็ไม่
ก็บ่เคยอยากไปวะ
ผมไปหนหนึ่ง
<laughs>
นั่งสามล้อใกล้นิดเดียวคนละ80 บาท
โอ้แพงเนาะ
ก๋วยเตี๋ ยวถ้วยละ60 70
เออก็เลยบ่ไปอ๋อคืออย่างนี้นี่เองเนาะโอเคนะยังไงขอบคุณคุณลุงหลายเด้อนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงคนไหนเพื่อนๆนะอยากเห็นคุณลุงเป็นรูปภาพนะก็ดูใน
เสร็จเลย
Facebook แล้วกันเนาะครับสวัสดีครับ ตลาดอินโดจีนครับแซ่บอร่อยนะครับ